กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้มาอยู่กับบ่าวลุยคนเก่าคนเดิมอีกแล้วพี่น้องเอ๋ย จั่งใดก็ขอฝากความฮักและความคิดฮอดไปหาพี่ๆน้องๆ FC ทางฝั่งไทยและกะต่างประเทศนำเนาะ ถ้าหากพี่น้องท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจทางช่องน้อยๆของบ่าวลุยได้มีกำลังใจในการนำเสนอเรื่องราวดีๆของเมืองลาวเมืองไทยมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมอย่างเป็นปกติหั้นแหละเนาะทุกคน สำหรับเรื่องราวดีๆในมื้อนี้บ่าวลุยจะพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมการก่อสร้างปราสาทหินที่ใหญ่ที่สุดในโลกทุกคน <laughs> แล้วเราจะไปเบิ่งว่าการก่อสร้างของเพิ่นนั้นว่าเป็นจั่งใดทุกคน แล้วมันจะมีความกว้างใหญ่อลังการส่ำใดเนาะ ถึงว่าเป็นปราสาทหินที่ว่าใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งว่าปราสาทดังกล่าวก็อยู่ในประเทศไทยนั่นเองทุกคน เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งว่าเพิ่นสร้างฮอดขั้นตอนใดแล้วเนาะ แล้วก็ระยะในการก่อสร้างว่าเพิ่นจะใช้เวลายาวนานถึงส่ำใดทุกคน สำหรับบ่าวลุยเองก็ยังบ่ฮู้เนาะว่าเพิ่นจะใช้เวลาในการก่อสร้างยาวนานส่ำใดถึงจะสำเร็จเนาะ แล้วก็หินที่เพิ่นเอามานำใช้ในการก่อสร้างหั้นว่าเป็นหินประเภทใดทุกคน แล้วก็มีสีแนวใดแด่เนาะ สำหรับบ่าวลุยเองก็ยังบ่ทันฮู้ละเอียดเนาะว่าเพิ่นเอาหินตัวใดมาสร้าง แล้วก็มีต้นแบบมาจากที่ใดทุกคน อันนี้บ่าวลุยก็ยังสงสัย แล้วก็ยังบ่ทันฮู้เรื่องราวนี้เนาะ ถ้าหากพี่น้องหากมีความรู้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องราวปราสาทหินดังกล่าวนี้ก็คอมเมนต์บอกบ่าวลุยเพิ่มเติมได้เด้อเนาะ เพื่อบ่าวลุยจะได้ไปอ่านแล้วก็ได้ศึกษาเพิ่มเติมให้บ่าวลุยเข้าใจและก็ฮู้เพิ่มอีกเนาะทุกคน ก่อนอื่นบ่าวลุยก็ต้องขอขอบใจและก็ต้องขออนุญาตเด้อเรื่องราวดีๆนี้เนาะ จากช่อง YouTube จิบบิ๊กไทยแลนด์ทุกคน ที่เพิ่นได้ไปถ่ายบรรยากาศของการก่อสร้างปราสาทหินที่อยู่ในเมืองไทย และก็เป็นปราสาทที่ใหญ่ที่สุดในโลกเนาะ ตามที่เพิ่นเว้ามาทุกคน เพื่อบ่เป็นการซักช้าเสียเวลา เฮาไปเบิ่งไปชมพร้อมๆกันเลยเนาะ แล้วเฮาจั่งมาลมกันหลังจากที่รับชมวิดีโอนั้นจบไปทุกคน ไปเลย
ก็จะมาสรุปวัดภูม่านฟ้านะครับ ก็ตอนนี้กำลัง
โอ้
สร้างปราสาทหินที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยครับ พอเราสร้างข้างบ้านไม่พอใจครับ หาว่าเราก๊อปปี้นครวัดครับ
โอ้
จริงๆ วัฒนธรรมต่างๆ เกี่ยวกับปราสาท หรือว่าเกี่ยวกับศาสนานี่ส่วนใหญ่มาจากอินเดียหมดเลยนะครับ
โอ้ มาจากอินเดียเนาะ
อินเดียสร้างครับ โดยเฉพาะพี่จีนเขาก็สร้างครับ แต่ว่าพอทางจีนสร้าง ทางข้างบ้านเงียบเลยครับ ก็ไม่กล้าฮือครับ ติดหนี้เขาไว้เยอะครับ ก็ถึงขั้นทำหนังสือไปแจ้งยูเนสโกนะครับ ก็ทางยูเนสโกก็ไม่ได้ว่าอะไรครับ ถ้าท่านใดมาก็แวะกราบหลวงปู่หินก่อนนะครับ นี่ครับ อยู่ตรงจุดนี้ครับ
โอ้ หลวงปู่หินเนาะ
ขึ้นไปดูพี่เขาแกะสลักครับ พี่เขาก็แนะนำให้มากราบไหว้หลวงปู่หินก่อนครับ ตอนเดินไปผมถ่ายไม่ติดนะครับ พอกราบไหว้ท่านเสร็จถึงเปิดติดครับ ด้านหลังก็คล้ายๆเป็นปราสาทขนาดใหญ่ 3 ปราสาทนะครับ อันนี้ก็เริ่มแกะสลักลวดลายแล้วครับ พอดีพี่เขาแกะอยู่ด้านหน้าครับ อันนี้ก็เป็นวิดีโอที่ว่าถ่ายไม่ติดนะครับ
โอ้
ก็หลังจากไปไหว้หลวงปู่หินถึงถ่ายติดครับ ทั้ง GoPro แล้วก็กล้องใหญ่ครับ ไม่ติดทั้งสองเลยครับ ก็ครับมาถึงแล้วครับ ท่านใดมีข้อเสนอแนะ หรือมีความคิดก็คอมเมนต์มาด้านล่างใต้คลิปเลยนะครับ
ว่ามันจะยากง่ายแค่ไหน
โอ้
อันนี้ก็
ยิ่งใหญ่ขนาดเนาะ
ขับมาตาม GPS นะครับ
ที่มันหิน
พอดี GPS นำมาด้านหลังอะครับ
เดี๋ยวเราไปเดินไปดูเขาดีกว่า สวัสดีครับ โอ้ใหญ่ โอ้พี่เขาเอาหินทรายมาจากไหนครับนี่ สั่งมาใช่ไหมครับ ป๊าดดูแต่ละก้อน ก็ปัจจุบันเขาก็มีรถเครนขนด้วย 10 ล้อ
โอ้ มีรถเนาะ เขากำลังก่อสร้าง
โอ้แล้วเขาใช้งบประมาณเท่าไหร่ครับนี่ โอ้แบบใหญ่มาก ทางนู้นปราสาทนี้เขาแกะสลักเสร็จยังครับ
ผมกำลังคิดอยู่ครับว่าจะไปตรงไหนก่อน ใหญ่มากครับ
เราแค่ว่ากินน้ำก่อน ดูเห็นแต่ละก้อน
นี่ครับ ดูหินแต่ละก้อนครับ บางก้อนหนัก
เป็น
5 ถึง 6 ตันนะครับ
โอ้ยหินเนาะ
เทียบกับคนครับ ผมนี่ก็ตัวค่อนข้างใหญ่นะครับ นี่ครับ ปัจจุบันก็ใช้รถเครนยกขึ้นไปครับ ทีละก้อนทีละก้อนนะครับ
เอารถเครนยกขึ้นเลยทุกคน หินเนาะ
กระท่อมของหลวงพ่อไว้พักนะครับ ตอนแรกก็ไม่รู้หรอกครับ พอดีเดินกลับมาครั้งที่สองครับ ถึงรู้ครับ
สีนี่
ก็เดี๋ยวเจอพี่เขาแล้วครับ
โอ้ สวยงามเนาะ ใหญ่ขนาด
ก็เอาขึ้นไปทีละก้อนทีละก้อนใช่ไหมพี่ โอ้โห เอาหินทรายมาที่ไหนครับ เขาเนี่ย
เขาประคำ
ใช้เครนยกขึ้นเลยเนาะ
อยู่จังหวัดบุรีรัมย์ครับ
ฝั่งนู้นไปข้างหน้า โอ้ เรามาด้านหลัง โอ้ ผมมาด้านหลัง ด้านข้างเข้าไปแล้ว เขากำลังก่อสร้าง อ๋อ อ๋อ แล้วอันนู้นเหรอครับ อ๋อ ฝั่ง อ๋อ ฝั่ง อันนี้สร้างนานไหมครับ อ๋อ มกราปีนี้ใช่ไหมครับ อ๋อ ใช้เครนเอาเนาะ โอ้ แต่ละก้อนเนาะ จะเห็นไหมครับ อ๋อ ขึ้นฝั่งนู้นแล้วก็เดินไปนู่นนะ โอเคครับ เดินได้ แต่เราก็ต้องระวัง
ก็ขอพี่เขาเข้าไปถ่ายครับ พี่เขาก็ให้เข้าไปถ่ายได้ครับ นี่ก็คล้ายๆเป็น
โอ้ ตัวนี้เข้ามา
ระเบียงคดนะครับ
ในเลยเนาะ
ก็ระเบียงคดที่อยู่รอบตัวปราสาทประธานครับ นี่ครับ ดูหินครับแต่ละก้อนครับ
อ๋อ
ก็ลักษณะหินทรายเขาก็จะใช้
หินทรายเนาะ
เหมือนคล้ายๆว่าเป็นภูเขาทั้งลูกอะครับ ก็หน้าต่างก็เป็นคล้ายๆลูกมะหวดครับ นะครับ ช่องหน้าต่าง ฝั่งซ้ายจะเป็นเนินดินคล้ายๆเป็นลักษณะเป็นตัวปราสาทประธานครับ ก็นี่ครับ ยกมาไว้ทีละก้อนทีละก้อน ดูหินแต่ละก้อนครับ
โอ้ เพิ่นก็ใส่แบบนั้นเลยเนาะ
ใหญ่มากครับ กว้างด้วยครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูด้านหน้าครับ นั่นครับที่เป็นเจดีย์สามยอดก็เป็นทางเข้าด้านหน้าครับ ด้านหน้าเจดีย์ก็จะเป็นคล้ายๆเป็นสะพานนาคราชนะครับ ก็เป็นฐานระเบียงคดครับจุดนี้ นี่แค่ระเบียงคดนะครับ กว้างใหญ่
ระเบียงคดเนาะตัวนี้เนาะ
ก็คล้ายๆว่าจะทำใหญ่กว่านครวัดที่ประเทศกัมพูชาครับ ถ้าเราเลียนแบบนครวัดจริงๆแล้วมันจะเป็นอะไรครับ เพราะว่าทางบ้านเราปราสาทหินก็เยอะนะครับ นี่เป็นช่วงกลางปีของปี 2566 ครับ นี่ครับ เนินปราสาทประธานครับ
โอ้
เมื่อวาน
เนินอันนั้นเนาะ
เดินทางไปที่จังหวัดศรีสะเกษครับ ก็แวะชมเขาพระวิหารครับ ก็เราก็เห็นแค่เฉพาะทางขึ้นครับ นี่ครับ ใหญ่มากครับ นี่ขนาดเดินมาดูครับ วันนี้เราก็เดินทาง
กว้างใหญ่ขนาด
ปราสาทเมืองต่ำ
เห็นบ่
แล้วก็ปราสาทพนมรุ้งครับ ก็เราได้ข่าวว่าที่นี่สร้างปราสาทครับ ก็ตั้งใจมาครับ จุดที่เราเดินมานี่ก็เพิ่งเริ่มสร้างปีนี้ครับ ก็นี่ครับ ก็จะเป็นระเบียงคดนะครับ ระเบียงคดนี่ก็จะอยู่
อ๋อ
ล้อมรอบบริเวณตัวปราสาทประธานนะครับ นี่ก็เป็นปราสาทประธานของปราสาทหินพนมรุ้งครับ นี่ก็เป็นระเบียงคดของปราสาทหินพิมายนะครับ
สวัสดีครับหลวงพี่ อันนี้สร้างอะไรครับทำอะไรครับ
โอ้
อ๋อ อันนี้ผมแสดงว่าอันนี้จะเป็นตัวปราสาทประธานใช่ไหมครับ ใช่ไหม อันนี้ก็ซุ้มเป็นซุ้มกำแพงล้อมรอบ อ๋อ ก็ยังเจาะรู สมัยปัจจุบันยังเจาะรู เอาเครนขึ้นทีละก้อนทีละก้อน
ต้องใช้เหล็กเสียบ
อ๋อ โอ้แล้วสมัยแต่ก่อนเขาสร้างยังไง สมัยแต่ก่อนเนี่ยเขาสร้างยังไงนะ แล้วเอาทรายไอ้หินทรายนี่มาจากไหนครับ
จาก เขา
อ๋อ เขาที่ประคำ ปาด เขาเหมาเป็นเขาเลยเหรอครับ ปาด
ก็หินนี่เพิ่นมาอัดแน่นจนว่าเรียบเนียนสวยงามขนาดเนาะทุกคน
ข้างบนอีกใช่ไหมครับ อ๋อ เอ๊ะ เจ้าอาวาสแกสร้างเองใช่ไหมครับ อ๋อ อันนี้ชั้นที่สองอีก ก็คล้ายๆเป็นกำแพงรอบตัวปราสาทอีกทีนึง
โอ้ เป็นสีได้หมดเลยเนาะทุกคนเนาะ
ครับ อ๋อ อันนี้จำลองเป็นนครวัดใช่ไหมครับ ขนาดนี้เท่ากันไหมครับ อ๋อ ใหญ่กว่า ดีแล้วครับ เราจะได้ไม่ต้องไปนครวัด เพราะว่าผมผ่านเขาพระวิหารมาก็เห็นได้ยอด ผาหมอยแดงเห็นได้ยอดเขาพระวิหารก็ เราก็เสียไปละ เพราะว่าเขาศาลโลกเขาตัดสินมาเนาะ เราก็ทำอะไรได้เนาะ รอดูนครวัดที่ เดี๋ยวผมจะ อ๋อ เป็นต้นแบบ จริงๆแล้วทุกอย่าง ใช่ ของบ้านเรายังไงก็มาจากอินเดียครับ ต้นแบบเขาเลยครับ ก็เป็นศาสนาฮินดูเนาะ ปัจจุบันเราก็ศาสนาพุทธ เป็นพุทธสถานวัด โอ้ จะได้กระจ่างกันเลย เดี๋ยวผมดูบรรยากาศรอบๆ สร้างใหญ่กว่านครวัดอีกครับ
โอ้ โครงสร้างใหญ่ขนาดนั้นทุกคน
อันนี้เขาจะสร้างเสร็จปีไหนครับ สามชั่วอายุคน 200 กว่าปี อ๋อ ก็คือ อ๋อ สร้างไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ นะ เอะ เราจะทันไหมเนาะ ก็สร้างประมาณ 200 ปีครับ
โอ้โห
ถ้าท่านใดอยากให้เสร็จเร็วก็ช่วยกันครับ คนละไม้คนละมือครับ
ສ້າງ 200 ປີ
อันนี้ก็ซุ้มประตูระเบียงคดครับ ก็น่าจะมีประมาณแบบนี้ประมาณ 8 จุดครับ ที่เราเดินผ่านมา 2 จุดอยู่เลยครับ มีโอกาสต้องลองมาดูด้วยตัวเองครับ ใหญ่และกว้างมากครับ ผมเห็นนี่ผมยังตะลึงเลยครับ นครวัดจริง ๆ นี่ก็ต้นแบบจากปราสาทหินพิมายนะครับ เพราะว่าปราสาทหินพิมายสร้างก่อนครับ
ก็เป็น
โอ้
เป็นประตูทางเข้านะครับ
ໃຫຍ່ເນາະ
ปรางสามยอด นี่ก็เป็นระเบียงคดนอกกำแพงอีกชั้นหนึ่ง ก็เราจะสร้างจำลองของนครวัด ซึ่งต้นแบบก็ของยุคขอมในสมัยแต่ก่อน เป็นวัฒนธรรมมาจากอินเดียครับ ไม่ใช่ของไทยนะครับ อินเดียทางอินเดียทมิฬหรืออินเดียตอนใต้
ก็เดินกลับไปกลับมาครับ ชม ใหญ่มากเลยครับ จุดนี้ก็จะเป็นปราสาทประธานนะครับ ก็เป็นปราสาทขนาดใหญ่เลยครับ เป็นจุดศูนย์กลางครับ ก็จะสร้างให้ใหญ่กว่านครวัดอีกครับ ดูแผนที่ครับ ตายแน่ข้างบ้านถ้าสร้างเสร็จ
กินน้ำก่อน แล้วข้างล่าง
โฆษณาล็อกเนี่ย โฆษณาล็อกเปิดขึ้นมาเลย
เดี๋ยว เราไปดูที่ช่องนะครับ ขอลง
โอ้ ขึ้นໄປຂ້າງບົນກໍໄດ້ເນາະ.
ขอไปดูตอนเขายกสักก้อนก่อน
ก็นั่งคุยกับพี่ๆ เขานานเลยครับ
เป็นของหลวงพี่ครับ พยายามดูการก่อสร้าง
ไทยสร้างปราสาทที่ใหญ่ที่สุด เขมรไม่พอใจ จีนสร้างเงียบครับ กุนขแมร์นี่ก็มาจากมวยไทยนะครับ
ໂອ້ ເບິ່ງເພງນີ້ເນາະ.
คลั่งในองค์บากครับ ถึงขั้นเลียนแบบเลยครับ ก็เดินมารอบสองเจอหลวงพ่อครับ
อ๋อ ตัดใช่ไหมครับ อ๋อ สกัดอย่างนี้แล้วก็เจาะ อ๋อ ตัดเสา ก็นี่เป็นวิธีการตัดหินนะครับ
โอ้ ต้นไม้แถวนี้เนาะ
อ๋อ ทำเป็นร่องนะครับ แล้วก็ใช้สิ่วนะครับ แล้วก็ตอก หินก็จะแยกออกกันครับ
ก็เป็นหลวงพ่อที่ดูแลบริเวณระเบียงคดจุดนี้ครับ ตอนแรกผมก็ไม่คิดว่าเป็นพระนะครับ
ส่วนใหญ่หลวงพ่อก็สอนลูกหลานเองครับ
ลงไปไง
อ๋อ สวัสดีครับลุง มาดูเฉยๆครับ พอดีไปหลายปราสาทไงครับ เริ่มทำเป็นยูทูบครับ
เราเป็นคนไทยด้วยกันต่อไปมันก็นั่นแหละคล้ายๆนครวัด
ใช่ ใช่
เราจะพยายามแก้ไม่ให้มันเหมือนเขา
เราทำเป็นของเราดีกว่าเนาะ
ใช่
อันนี้ครับ ของอินเดีย แบบของอินเดีย แล้วตอนเอาขึ้นเจาะทะลุไหมครับ หรือว่าเจาะแค่ปุ๊บเฉย
เจาะได้หลายแบบครับ มันจะมีตัวแป้นแบบนี้ แล้วก็เจาะหัวก็ได้ เจาะข้างก็ได้ แล้วแต่การดู
อ๋อ ตอนที่ว่ายกเครนขึ้นไปอ่ะ
ครับ
อ๋อ
ก็เจาะไม่ทะลุ
โอ้ เพิ่นตัดเนาะ
อ๋อ เจาะปุ๊กเฉยๆ แล้วก็ยกขึ้น นู่น ขึ้นไปได้ไหม ใช่ไหมครับ โอ้ ไม่ไหวแล้วครับ ขึ้นไปฝั่งมันแล้ว ป๊าด นี่ขนาดสมัยปัจจุบันยังขนาดนี้เนาะ สมัยแต่ก่อนยุคขอม เขาแกะสลักอีกไหมครับ ข้างบน
มันก็หน้าที่ของพวกที่ลูกหลานเนี่ยมันจะต้องมาแกะ มันก็เขาค่อยๆ แกะ
มันเลย ตอนนี้เลยมาไม่ทันตอนเขาแกะครับ ปีนขึ้นไปแกะนิดๆ
เขาก็แกะไปเรื่อยๆ ต่อไปก็เนี่ยมันก็จะมีเรื่องราวของกันที่ว่าเขาก็จะต้องลงลายทีหลัง
ใช่
แล้วก็ลูกหลานมาสร้าง
บันทึกเป็นของเราเลยดีกว่าเนาะ เราก็โดนเคลมเยอะไง อะไรก็จะของเขาเว้ย
เอาสองตัวลูก สองตัว ลายยาว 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 ตัวนี้จะหลับไหน
นี่แค่ก้อนเดียว ถึงตันไหม เกือบ
ประมาณ 6-7 ตัน
อ๋อ ก้อนหนึ่งใช่ไหม
เท่ากับรถบัสคันหนึ่ง
อ๋อ ครับ
เอา เป็นຈັ່ງໃດແດ່ເນາະພີ່ນ້ອງ ຫຼັງຈາກທີ່ໄດ້ເບິ່ງໄດ້ຊົມການກໍ່ສ້າງປາສາດຫີນທີ່ໃຫຍ່ที่สุดอยู่ในโลก ເຊິ່ງວ່າເປັນສີມືຄົນໄທສ້າງທຸກຄົນ ແລ້ວກະມີຕົ້ນແບບມາຈາກປະເທດອິນເດຍເນາະ ຕามທີ່ เจ้าของคลิปเพิ่นได้เว้ามาเนาะ แต่ว่าหินที่เพิ่นนำมาก่อสร้างเป็นหินสีจะคล้ายๆ เขาเอิ้นสีหยังเนาะ อันแบบลักษณะออกมอนๆ ไข่หน่อยหนึ่งเนาะ ออกมอนๆ ไข่ อยากสีโตนๆ ทุกคน ซึ่งว่าเป็นเรียบเนียน เพิ่นน่าจะมีการเจียให้มันเรียบเนียน แล้วก็พื้นเรียบอีหยังมาเรียบร้อยทุกคน ซึ่งว่าเวลาเราเห็นมันก็มีความเรียบเนียน และก็สวยงามเป็นเอกลักษณ์ของมันเนาะ แต่ว่าตามที่ยาพ่อที่เพิ่นอยู่ในปราสาทดังกล่าวว่า โครงการนี้เป็นโครงการก่อสร้างที่ว่ายาวนาน ใช้เวลาโดนนานทุกคน ระดับ 100 ถึง 200 ปีเลย <laughs> ป้า บ่าวลุยคือสิบ่ได้เห็นตอนที่มันสำเร็จดอกเนาะ พี่น้องท่านใดเนาะ หากได้ไปเห็นไปเบิ่งไปเที่ยว ได้เห็นว่ามันมีลักษณะพิเศษอันใด แล้วก็เห็นตัวจริงเนาะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกบ่าวลุยเพิ่มเติมได้เด้อเนาะ ว่ามันเป็นลักษณะคือดังที่บ่าวลุยเว้าแท้บ่เนาะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆ ที่บ่าวลุยได้นำเอามาฝากมาต้อนพ่อแม่พี่น้องอยู่ในคลิปวิดีโอนี้เด้อเนาะ แล้วบ่าวลุยก็ต้องขอขอบใจเนาะ พี่ๆ น้องๆ ที่เข้ามารับชม และก็ให้กำลังใจบ่าวลุยมาโดยตลอดทุกคน บ่าวลุยก็บ่มีหยังจะตอบแทนพ่อแม่พี่น้อง มีแต่นำเอาแต่เรื่องราวดีๆ ของเมืองไทยเมืองลาวนี่แหละมานำเสนอ เพื่อเป็นการตอบแทนให้พ่อแม่พี่น้องเนาะ ที่เข้ามาให้กำลังใจบ่าวลุยตลอดมาทุกคน สำหรับมื้อนี้บ่าวลุยจะขออำลาไปจากเพียงส่ำนี้เด้อเนาะ สุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี บ๊ายบาย